สวัสดีทุกคนนะผมนี่กับเกม Zombie Monster 5เองนะ ซึ่งเราก็จะมา เล่น part แล้วก็จะมาเล่นซึ่งเกมนี้นะมันจะมี 20 ด่านนะครับผมนะ เดี๋ยวผมจะ ออกเกมแล้วเข้าใหม่เพื่อให้คุณดูฉากแต่แรกนะ โอเคนะผม คุณจะได้เห็นฉากนะครับผมแป๊บนึงนะ รอมาโหลดก่อน นี่นะผมนี่คือฉากแรกสุดเลยนะ นี่นะครับก็จะทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะ ซึ่งเกมนี้นะผม คุณอาจจะได้ยินเสียงฝนแทรกนิดหน่อยนะผมก็ขออภัยนะว่าผมฝนตกนะครับผม นะครับไป กันเลย
This hospital is full of zombies and monsters. I need to clean this area.
โรงพยาบาลนี่มันเต็มไปด้วยซอมบี้ monster ฉันจำเป็นต้องเคลียร์พื้นที่นี้ให้มันหมด ไม่ต้องเคลียร์พื้นที่นี้ทั้งหมด ได้เลย เอ๊ะมึงตัวละครเดียวกับภาค3หรือภาค4ป่ะเนี่ย Oopsie Oopsie เดี๋ยวเหมือนจะมีคนเดี๋ยวเหมือนผมจะเห็นคนแล้วนะ คิดมึงเก๋าโอ้ย what the fuck มึงขอรีใหม่ก่อนดิเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
This hospital is full of zombies and monsters. I need to clean this area.
ฉันจะไม่ต้องเคลียร์พื้นที่อย่างนี้นะ คิดว่าเก๋าเหรอครับฮะคิดว่าคุณโหดมากเลยไงครับเนี่ย เชี่ย ซอมบี้กระเทย แม่งตบกูซะอย่างกระเทยเลยถ้าตบหนึ่งเนี่ย มาเดี๋ยวครับ แม่งเลย อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย ตีนโคตรเยอะเลย
This place looks scary,
ที่นี่มัน ดูน่ากลัวมากเลยแต่ว่ามันก็มีบางอย่างที่น่าดึงดูดเหมือนกัน
more than I imagined.
กุญแจ
This is an iron lung. It doesn't seem to work.
นี่มันคือถัง เครื่องช่วยหายใจนะแต่ว่าฉันก็ไม่เห็นเหมือนว่ามันจะใช้การได้นะ
It's locked.
มันล็อกอะ เอ๊ะแล้วกูต้องไปไหน
It's locked.
มันล็อกอะ นี่ก็ล็อกแสดงว่าต้องหากุญแจ แต่กุญแจต้องอยู่แถวนี้แน่นอนครับผมคุณเชื่อผมไหมล่ะ
Nothing useful.
ไม่มีอะไรสามารถใช้ได้เลย
Nothing useful.
เอ๊
The radio works but is making a strange noise.
มัน ไอ้วิทยุนั่นใช้ได้นะแต่ว่ามันก็มีเสียงแปลกมา เป็นอะไรที่เป็นอะไรเป็นอะไรฮะเป็นอะไรไม่ต้องเล็งแล้ว กูไม่ต้องเล็งแล้วมั้ง ถ้ามึงจะขนาดเนี้ย อู้ shotgun มันล็อกเนี่ย
It's locked.
<laughs> shotgun ได้เวลาไปกันละ let's go เลยพวก เชี่ยอะไรวะเนี่ยเต็มเลย นักวิ่งมาราธอน นักวิ่งมาราธอนนักวิ่งมาราธอนแก้ผ้าไว้นี่มันนักวิ่งมาราธอนเวอร์ชั่น กระดูกนักวิ่งมาราธอนนะผมมีหลายเผ่าพันธุ์นะทั้งเผ่าเอเลี่ยนเผ่าพันธุ์ที่เราคุ้นเคยสุดก็คือไอตัวนี้ นี่นะไอตัวนี้ไอตัวนี้นี่นี่นี่ตัวที่อยู่หน้าผมเมื่อกี้เลย เป็นอะไรนักหนาวะไอตัวนี้ แม่ม อุ้ยอุ้ยอุ้ยตีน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 เนี่ยตีน ฮะ ฮึบ กระจอก ฮะฮะ ฮะฮะ เฮ้ยเฮ้ยซอมบี้แม่งงงอะไรวะ อยู่กันเต็มเลยนะเราอะ กระจอก กระจอกเอ้ยไอ้กระจอก
The elevator is broken.
ดูเหมือนว่าปุ่มมันจะพังนะ
The elevator is broken.
ลิฟต์แม่งพังเพื่อน ยิงซ้ำเลย ตายซะซอมบี้หัวโต
Hello. Are the previous rooms safe?
เฮ้ยสวัสดี
Yes, definitely.
ใช่ฉันจะ
Thank you for letting me know.
ขอบคุณสำหรับการพาฉันไปด้วยนะ ขอบคุณ เดี๋ยวรอเดี๋ยววันนี้ก่อน เดี๋ยวรีบใหม่นะผม
Hello.
สวัสดี แล้วคิด
Are the previous rooms safe?
ว่า เมื่อห้องเมื่อกี้ปลอดภัยหรือเปล่าใช่มันฉันก็จัดการหมดแล้วนะ
Thank you for letting me know.
ขอบคุณสำหรับการพาฉันไปเป็นเล็ด ไปเป็นเพื่อนร่วมทีมด้วยนะ
The path is blocked. It is not. Who is this girl?
แล้วผู้หญิงคนนี้มันคืออ้าวผู้หญิงคนนั้นหายไปไหนแล้วล่ะ What the fuck
The path is blocked. It is not possible to pass.
หรือเหมือนมันจะมีทางมันจะถูกบล็อกน่ะฉันจะไม่ต้องออก ฉันจะไม่ต้องผ่านไปแล้วผู้หญิงคนนั้นหายไปไหนแล้วล่ะอ้าวเฮ้ยผี ผี ผี
It's locked.
ผีน่ากลัว ผีก็มาดิเดี๋ยวเจอลูกซองเป่าๆอ่ะ
It's
อะไรเนี่ย What the fuck What the fuck คิดว่าเก่าเหรอครับ คิดว่าคุณโหดมากเหรอครับเข้ามาดิ เอ๊ะเสียงอะไร คิดว่าดีเหรอครับคุณอะคิดว่าคุณคิดว่าดีกันเหรอครับ แกรก กริงเอ๊ะแล้วผู้หญิงคนนี้เมื่อกี้หายไปไหนหายไปไหนวะ ผมหลอนแล้วเหรอ
What?
ฮะอะไรวะเนี่ย What เมื่อกี้อะไรวะผีเออ What the fuck ผีกูโดนเล่นละกูโดนเล่นละแต่กูมีปืนกูไม่กลัวแล้ว
What's going on here?
มันจะไปไหนแล้วมันจะไปไหนวะเนี่ยไอ้รถเข็นเนี่ย
It's locked.
นี่มันโรงแรมผี What the fuck มึงจะซ้ำกูทุกอย่างเลยวะเนี่ย กูว่าโรงแรมผีละ เพื่อนกูว่ามึงมาโรงแรมผีแล้วไอ้จิมีตุ๊กตามีด้วย
It's jammed.
มันติดขัดเนี่ย เอาเฮ้ยพี่จมไหมพี่อ้าวผมช่วยไหมพี่อ้าวพี่เขาตายละ อุ้ย
It's locked.
มันล็อกเนี่ย ดูแป๊บเดียวกูรู้เลยกูต้องไปทางนั้น กูต้องไปทางนั้นอย่างแน่นอน ดูจากส้นตีนที่รอกูก็รู้แล้ว ดูจากส้นตีนจำนวนมากที่รอกูอยู่ ดูจากส้นตีนที่รอผมอยู่ก็น่าจะดูออกนะ มันล็อกเนี่ย
It's locked.
แล้วผู้หญิงเมื่อกี้มันไปไหนวะ
It's jammed.
มันขัดเนี่ยล็อกมันติดขัดอะทำไงดีอะ มันแจมมันเปิดไม่ออก What the fuck คนติดยาถือมีด นี่สินะกุญแจ นี่มันเชี่ยมันล็อกเนี่ย
It's locked.
โคตรเจ็บเลย เฮ้ยแม่งเอ้ย แต่ละอย่างที่ฉันต้องผ่าเนี่ยมันบ้าอะไรวะเนี่ย เข้ามาดิวะ เข้ามาดิไม่กลัวหรอกโว้ย เข้ามา แน่จริงก็เข้ามาดิ แม่มผีเต็มเลย แต่กู้ไปดิ แล้วผู้หญิงคนเมื่อกี้ไปไหนวะสรุปอะ ก็กูเจอเล่นละ มันบอกว่าแล้วไอ้ห้องที่นายผ่านเมื่อกี้ปลอดภัย หรือเปล่า
I wonder how many people have died here in this hospital.
The wonder how many of die wonder of you the wonder ดูเหมือนว่าความโชคร้ายมันจะอยู่ที่ไอคนที่ตายในโรงพยาบาลนี่นะ ดูเหมือนว่า ทั้งหมดนี่มันเกิดจากการที่มันมีคนตายห่าในโรงพยาบาลนี้เยอะเป็นเรื่องเป็นจำนวนมาก ทำไมยิ่งเดินประตูตรงนี้มันยิ่งเบี้ยวอ่ะคนว่างเหมือนกันไหม แต่พอเราไปตรงนี้นะคุณดูนะ ประตูแม่งตรงเฉยเลยเว้ย พื้นที่นี้มันเบี้ยว อุ้ยอะไรเนี่ยโอ้ปืน ไม้ แสดงมันต้องมีปืนพกเขาดิ อ๋อปืนพกก็ปืนที่เองถืออยู่เมื่อกี้มันไม่ใช่ปืนพกเหรอเออว่ะ อยู่ตรงนี้ครับพี่ไม่เห็นผมเหรอ อุ้ย อุ้ยเยอะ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  เยอะเยอะ เยอะมากครับผม ว้าว นี่มันแค่ด่านเท่าไหร่เองเนี่ยด่าน3นี่ปาไปเยอะแล้วเนี่ย
Great, I got it.
ดีฉันทำมาได้แล้ว นอนซ้อนกันเต็มเลย โอ้เยอะเยอะเยอะ มาดิกูไม่กลัวละ เข้ามา เอา ไปไหนหมดแล้ววะ เกมนี้มันยาวอยู่นะครับเนี่ย
Yes, this place is definitely bigger than I thought.
ใช่ ที่นี่แม่ง โคตรใหญ่เลยอย่างที่ฉันคิดเอาไว้ โอ้ยที่ใหญ่จริงว่ะ มาจ้ะ โอ้ ใหญ่จริงครับไม่ได้โม้ด้วย แม่งใหญ่จริงใหญ่ใหญ่บิ๊กบักเอกเลยอะ อย่างนี้ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย จะกูโง่ไงวะ มึงขึ้นไปทำอะไรบนนั้นมึงจะเป็นสไปเดอร์แมนเหรอ อุ้ย มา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  อึดนักเหรอครับหื อึดนักเหรอก็ดูก็ล่วงไปเซรออะไรล่ะอึดอะ ไม่ได้แฮะ ระบบไฟฟ้าไม่มี นี่บางอย่างบอกผมว่าผมควรจะฆ่าพวกตัวที่มันอยู่รอบๆนี้ก่อนนะ เอ้ยนักวิ่งโอ้ นี่มา นักทดลองอะ นักวิ่งมาราธอนแบบผ่านท่อแก๊สเด็กติดยาตายซะไอเด็กติดยา เด็กติดยาตายละเหลือไอตัว ที่มาลงมาด้านล่างเพื่อมาหาผมละ กูเห็นนะไอ้เหี้ย นี่มันตัวในหน้าปกภาค5นี่หว่า เอ้ยพี่ นี่ไหลไหลฮะโอ้โหตัว ล่วงไปดิ คิดว่าเก่งเหรอครับ ไม่ได้แฮะเปิดประตูไม่ได้ อุ๊ย มัน ทหารตาย ฮึบ ทหารตายโอ้ นี่มันปืนในภาค9นี่หว่า ผมขอM16ที่พี่ถือหน่อยได้ไหมพี่ ไม่ได้อะ โธ่คิดว่าจะได้แต่โปรปืน ลงละ นี่ต้องใช้อันนี้อย่างนี้ต้องใช้ปืนปราบเซียนละ Shut the fuck up เจ๊ ตามมาเหรอจ๊ะ เข้ามาดิเข้ามาดินักวิ่งมาราธอนเหรอครับ ผมโดนนักวิ่งมาราธอนไล่ล่าครับผม นักวิ่งมาราธอน นักวิ่งมาราธอนเหรอครับ นักวิ่งมาราธอนเหรอครับ ไม่กลัวคุณหรอกนะผมไม่กลัวพวก คุณหรอกนะครับเอ้ยเหี้ยไม่โดนเต็มๆเหรอเมื่อกี้ สงสัยแค่โดนเฉียดๆ ตายคู่ไปครับ นักวิ่งมาราธอนก็นักวิ่งมาราธอนเถอะ จะมาสู้ปืน double shotgun ผมได้ไงฮะ นักวิ่งมาราธอนคิดว่าคุณนั้นโหดจริงๆเหรอ ไปละ
Hello again.
สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะ อะไรวะ
Hi, Nicholas. Good to see you again.
ฉันคือนิโคลัส
What? How do you know my name?
Everyone knows that you are a great adventurer, one of the best soldiers, alone against everything.
It's good to know that I'm an inspiration to others.
And also for me, an adventurer like you, I'll see you around.
Okay, see you later.
เริ่มใหม่ดิเมื่อกี้มันไวซับไวเกิน สวัสดีอีกครั้ง
Hello again.
สวัสดีนิโคลัสฉันดีใจนะที่จะเจอนายอีกครั้งหนึ่งเนี่ย
Hi, Nicholas. Good to see you again.
What?
What เดี๋ยว ก่อนนะเธอรู้
How do you know my name?
ชื่อฉันได้ยังไงเนี่ย
Everyone knows that you are a great adventurer,
พวกเราทุกคนน่ะรู้ แหละในที่อย่างนี้
one of the best soldiers,
รู้ทั้งหมดว่านายนั้น เป็นทหารที่กล้าแกร่งและนายก็
alone against everything.
เป็นคนที่โหดมากๆ
It's good to know that I'm an inspiration to others.
ด้วย ฉัน
And also for me, an adventurer like you,
มันมี อ๋อ
I'll see you around.
ไว้เจอกันใหม่นะ See you later โอเคนะผมไอตรงซับที่มันแปลเมื่อกี้มันจะประมาณว่าเอ้ยนิโคลัสว่าไงสวัสดีครั้งหนึ่งนะว่าไงนิโคลัสดีที่ได้เจออีกครั้งนะ
Okay, see you later.
แล้วมันก็บอกว่าแล้วมันก็เดี๋ยวก่อนนะนี่เธอรู้ชื่อฉันได้ไงเนี่ยแล้วนางก็บอกนะครับผมว่าพวกเราทุกคนน่ะรู้ชื่อนายหมดนั่นแหละ พวกเราทุกคนในพื้นที่นี้ เพราะว่านายน่ะเป็นทหารที่แข็งแกร่ง สามารถล้มปีศาจได้หลายตัวและนายก็เป็นทหารที่กล้าแกร่งสุดด้วย เท่าที่เราหลายๆคนรู้จักกันนะ ฉันดีใจนะที่จะเจอนายอ่ะเอาไว้เจอกันใหม่นะ เอาไว้เจอกันประมาณนี้ครับผมในเรื่องก็จะประมาณนั้นแหละ กรีดอะไรนักหนาวะเจ๊กรีดอะไรเจ๊ ยิงไม่ยั้งเลยเจ๊เล่นห่านอะไรเนี่ย เจ๊แม่งอ้าอยู่นั่นน่ะ อู้กุญแจขี้ ผมเจอขี้ ไม่ใช่ละ ผมเจอขี้ ขี้บ้านเองดิ ขี้บ้านเตียงดิ ก็มันคือขี้ยังไงล่ะครับ วิขี้ วิ่งชาร์จงี้ก็สวยดิ แล้วนางนะครับ ก็ได้เพิ่มเติมอีกว่าไอตอนก่อนที่นางจะไปนางบอกว่า นายน่ะเป็นไอดอลของฉันเลยนะ แล้วก็เป็นไอดอลของทุกคน แล้วไอ้นี่ก็ถามนะผมว่า เอ๊ะมันเป็นเพราะอะไรเหรอทำไมเธอถึงมีความรู้สึกที่ว่าชอบฉันขนาดนั้นน่ะ นางก็ไม่ตอบอะไรนะครับผม นางบอกว่า เราทุกคนก็จะ blah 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 นะครับผม แล้วนางก็บอกว่าไว้เจอกัน ไว้เจอกันอีกครั้งนะ แล้วนี่ก็บอกว่าไว้เจอกัน แล้วนางไปไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เราจะคุยอยู่กับผีก็ได้ ไม่มีใครรู้ นี่คือปืนในภาค 9 นะผมนะ ซึ่งคุณไม่จำเป็นต้องไปเล่นภาค 9 ก็ได้นะ ซึ่งผมก็จะไม่เล่นภาค 9 นั่นเอง โอ้ ว้าว
A fuse is missing.
ดูเหมือนว่าฟิวส์มันจะหายไปนะ
There is no energy.
มันไม่มีพลังงานอ่ะ แล้วงี้ผมต้องไปยังไงเนี่ย เอ๊ะ กูจะไปเอาพลังงานจากไหน เอ๊ะยังไงวะ
There is no energy.
ต้องมีวิธีสิ How I need to energy กูทำไงให้กูได้ energy มาวะ เย้
A fuse is missing.
มันฟิลมันจะหายไปนะ
There is no energy.
Energy มันจะไม่มี นี่กูจะหายังไงวะเนี่ย ก็นะผมนะ เราจะมาจบคลิปที่ด่านนี้กันเลยนะครับผม ก็สำหรับเกม Zombie Monster 4 นะครับผม part นี้นะครับ ก็ขอจบไว้เดี๋ยวนี้ครับผมไปตามกันใหม่ part หน้าครับผม บ๊ายบายครับ